สวัสดีค่ะ มีคนเขาทำช่องส่องเหรียญ เดี๋ยวเราจะทำช่องส่องแบงค์กันบ้างนะคะ แต่ว่าเราจะมาส่องแบงค์ใน channel ของ เหรียญแห่งสยามหรือธนบัตรแห่งสยามกันนะคะ สลับกับการรีวิวเหรียญให้ทุกท่านได้รับชม พูดคุยเล่าเรื่องตามประสานักสะสมนะคะ วันนี้เราจะส่องแบงค์อะไรกันดี เราจะส่องแบงค์ห้าร้อยและแบงค์ห้าสิบใบนี้ ความพิเศษของสองแบงค์นี้นะคะ คือเขามีคำว่าที่สุดที่สุดและที่หนึ่งด้วยกัน คือ แบงค์ห้าร้อยแบบที่สิบสาม เป็น ธนบัตรที่ใหญ่ที่สุด ในบรรดาแบงค์ห้าร้อยของรัชกาลที่เก้านะคะ แบงค์ห้าสิบในแบบที่สิบสาม คือแบงค์ห้าสิบ ใบแรกฉบับแรกของรัชกาลที่เก้า เป็นการผลิตแบงค์ห้าสิบเป็นครั้งแรกในธนบัตร แบบที่สิบสามนะคะ พอเราเริ่มสะสมและเริ่ม เอ่อต่อยอดแล้วก็เริ่มเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้น นอกจากเราจะสะสมแบงค์ให้ครบทุก แบบ ให้ครบ ทุก วาระแล้วนะคะ เราก็มีการสะสมลายเซ็นด้วย และต่อไปก็มีการสะสมหมวด ซึ่งอยากจะบอกว่า ยากมาก เพราะกว่า เพราะว่าแบงค์ นี้เป็นแบงค์เก่าแล้วกระจัดกระจาย ไปอยู่ตามที่ต่างๆที่เป็นเจ้าของ เรียงลำดับมาจนเป็นของทายาทหรือเป็นของร้านค้า ซึ่ง ต้องหูไวตาไวในการที่จะหาจัดมาให้ครบ ใครมีครบก็น่าชื่นชมแล้วก็น่าภูมิใจอะค่ะ แต่ทีนี้สำหรับสองแบงค์นี้ซึ่งเป็น ใหญ่ที่สุดและก็ที่หนึ่ง แบงค์แรกนะคือแบงค์ห้าสิบแล้วก็แบงค์ ใหญ่ที่สุดคือแบงค์ห้าร้อยนี้นะคะ นอกจากจะเป็น แบงค์คู่ในแบบที่สิบสามซึ่งมีเพียงสอง ชนิดราคา แบบที่สิบสาม ของธนบัตรไทยจะมีแค่สองชนิดราคาคือแบงค์ห้าร้อยและแบงค์ห้าสิบ เราก็จะมาส่องแบงค์ว่าเราได้สะสม ส่องแบงค์นี้ด้วยลายเซ็นที่เหมือนกันนะคะ ลายเซ็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณประมวลสภาวสุ คุณประมวลสภาวสุอยู่ใน ตำแหน่งเพียงสองปีนะคะ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศ คุณกำจรสถิรกุล ทั้งสองธนบัตรนี้ก็มีลายเซ็นเหมือนกัน ก็จะเป็นคอลเลกชันแบงค์คู่ลายเซ็น ซึ่งเป็นแบบเดียวกัน เดี๋ยวเราก็จะจัดลงอัลบั้มเป็น คู่ขวัญคือ คู่แฝดแบบเดียวกันลายเซ็นเหมือนกันดีไหมคะ เดี๋ยวเป็นแนวทางให้ทุกท่านแบบนักสะสมมาไปคิดต่อต่อยอดอาจจะมี อาจจะไปคิดได้ได้ต่อมากกว่าที่พี่มาคุยด้วยอะค่ะ คืออาจจะมีความคิดอะไรที่แบบ มากกว่านี้หรือว่า เอ่อกว้างไกล แล้วก็ มีอะไรที่แบบ ความสามารถมีพรสวรรค์อะไรมากกว่า แต่ว่า เดี๋ยวเราก็มาพูดคุยตามภาษาคนชอบคุยกันแล้วก็ชอบเล่าเรื่องแบงก์ ก็ จะขอจบ การส่องแบงค์ในวันนี้คลิปนี้นะคะ และแน่นอนค่ะว่าจะมีการส่องแบงค์ในคลิปต่อๆไป สลับกับการส่องเหรียญของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ